สรุปงบกลุ่มแบงก์ไตรมาสที่สองกำไรรวมกันกว่า หกหมื่นหกพัน ล้าน ตอนนี้นะครับกลุ่มแบงก์ก็เป็นกลุ่มที่รายงานผลประกอบการออกมาครบทุกธนาคารและผลปรากฏว่าในไตรมาสที่สองนะครับกำไรของทุกธนาคารรวมกันเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน เติบโตได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้ว ท่ามกลางเศรษฐกิจที่อาจจะบอกว่าไม่ดีซบเซาเนี่ยแต่กลุ่มแบงก์กำไรก็ยังโตได้แม้ว่าโตนิดหน่อยแต่ก็ถือว่ายังดีนะครับในส่วนของครึ่งปีแรกของปีนี้หรือกำไรงวดหกเดือนเนี่ยกลุ่มแบงค์นะครับกำไรรวมกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย กับอีก หก ล้านก็ยังเติบโตได้ สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดนะครับว่าแต่ละแบงค์แต่ละแบงค์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันที่งบของไตรมาสที่สองก่อนนะครับถ้าเราจะดูว่าในไตรมาสที่สองนี้นะครับแบงค์ไหนทำกำไรได้สูงที่สุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งตกเป็นของตัว เอส ซี บี หรือว่าไทยพาณิชย์นะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านนะส่วนอันดับที่สองตกเป็นของ K-Bank กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้าน ส่วนอันดับที่สามตกเป็นของแบงก์กรุงเทพนะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านอ่ะอันนี้คือใครกำไรเยอะสุดในไตรมาสสองถ้าเราไปดูการเติบโตของกำไรล่ะว่าใครเติบโตเยอะสุดนะครับปรากฏว่าแชมป์ตกเป็นของตัว เค เค พี นะครับกำไรไตรมาสสองเนี่ยโตถึง แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองปีที่แล้วก็ถือว่าได้แชมป์ไปเลยอันดับที่สองตกเป็นของตัว เอส ซี บี นะครับกำไรเติบโต ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองปีที่แล้วส่วนอันดับที่สามนะครับตกเป็นของธนาคาร ไทยเครดิตนะครับไตรมาสสองกำไรโตอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราไปดูงวดครึ่งปีล่ะนะครับแบงค์ไหนนะครับทำกำไรได้เยอะที่สุดถ้าเราไปดูเป็นงวดครึ่งปีเนี่ยนะครับแบงค์ที่ทำกำไรได้เยอะที่สุดจะตกเป็น K-Bank นะครับ K-Bank เนี่ยทำกำไรได้ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับส่วนอันดับที่สองนะครับจะตกเป็นของตัว เอส ซี บี นะครับกำไรอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านส่วนอันดับที่สามจะตกเป็นของตัว บี บี แอล หรือแบงก์กรุงเทพกำไรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูเรื่องของการเติบโตนะครับในงวดของครึ่งปีนะครับแบงค์ที่กำไรเติบโตเยอะที่สุดนะครับจะตกเป็นของ แอล เอช Bank หรือว่า แอล เอช Financial Group นะครับเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับที่สองรองลงมาจะตกเป็นของตัว เอส ซี บี นะครับกำไรครึ่งปีโตได้เอ่อ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับที่สามนะครับก็จะตกเป็นของตัว บี บี แอล หรือว่าแบงก์กรุงเทพนะครับครึ่งปีกำไรโตอยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ